จันทร์กลางใจ Blossom Moon เขียนโดย นงนาท ตอนที่ 5 เผชิญหน้า
สวัสดีครับจัน
ทารากล่าวทักทายด้วยใบหน้าที่ระคนไปด้วยความดีใจ แม้ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายสำหรับจันทรานี แต่สำหรับทาราเห็นได้ชัดว่าเขาดีใจมากเพียงใดที่ได้พบเธอ
คือคุณแม่ท่านอยากให้ผมเอาบัตรเชิญงานเปิดตัวคอนโดใหม่ของเรามาให้คุณด้วยตัวเองนะครับ
เขายังคงเป็นทาราคนเดิมที่ไม่เคยอ้อมค้อมให้กับเรื่องใด ทารายื่นบัตรเชิญสีเมทัลลิกให้กับจันทรานี แต่เธอยังคงลังเลที่จะรับ
ไปให้ได้นะจ๊ะจัน ถึงยังไงแม่ก็ยังเห็นว่าหนูเป็นลูกเหมือนเดิมนะ
คุณทารินีแสดงความรู้สึกที่มีต่อจันทรานีออกไปอย่างชัดเจน คนเป็นแม่ไม่เคยเห็นด้วยกับลูกชายตัวเองที่ตัดสินใจแยกทางกับจันทรานี เธอเอ็นดูจันทรานีมาก เพราะคิดว่าเป็นการยากที่จะหาใครมาทัดเทียมกับลูกชายของเธอ นอกจากจันทรานีจะเป็นดาราดังแล้ว เธอยังมีชาติกำเนิดมาจากครอบครัวที่เป็นผู้ดีเก่า คุณพ่อของเธอเคยเป็นข้าราชการระดับสูงอยู่ในกระทรวงที่หลายคนต้องเกรงใจ คุณปู่กับคุณย่าของเธอก็เป็นผู้ดีเก่า เจ้าของที่ดินหลายแปลงในกรุงเทพ
จันไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือเปล่านะคะ
จันทรานีพยายามแบ่งรับแบ่งสู้
แม่เข้าใจว่าหนูงานยุ่ง แต่ก็รับไปก่อนเถอะนะ ไปไม่ได้แม่ก็ไม่ว่าอะไร แต่แม่อยากให้หนูไปงานนี้มากจริงๆ น้องๆของทาราเขาก็บ่นคิดถึงหนูกันทุกคน
เสียงแตรจากรถคันหลังดังขึ้น เพื่อเตือนให้เจ้าของรถตู้คันที่จอดขวางหน้า รู้ว่ารถของพวกเขาจอดขวางทางรถคันอื่นอยู่อย่างเสียมารยาท คุณทารินีจำเป็นต้องรีบกล่าวลากับจันทรานี ทาราจึงไม่มีโอกาสจะได้พูดอะไรมากไปกว่า
แล้วเจอกันที่งานนะครับจัน
หลังจากทารากับคุณแม่ของเขาจากไป จันทรานีก็ระบายลมหายใจออกมา เธอโล่งอกที่ผ่านพ้นเหตุการณ์อันน่าอึดอัดนั้นมาได้เธอวางบัตรเชิญสีเมทัลลิกหรูหรานั้นไว้ที่เบาะนั่งด้านข้าง อย่างไรเสียเธอก็ไม่มีทางไปร่วมงานเปิดตัวคอนโดของเขาเป็นอันขาด แต่ยังไม่ทันที่คนขับจะเคลื่อนรถตู้ออกไป เธอก็อดไม่ได้ที่จะหยิบการ์ดใบนั้นขึ้นมา ที่หน้าซองของบัตรเชิญ มีตัวอักษรสีทองพิมพ์เอาไว้ว่า The Luxury Moon Condominium เมื่อจันทรานีเห็นชื่อของคอนโดมิเนียมที่อยู่บนซอง ก็ทำให้เธอหวนนึกถึงความหลัง ครั้งที่เธอกับทาราช่วยกันตั้งชื่อโครงการนี้ด้วยกันเขาบอกกับเธอว่าชื่อของคอนโดมิเนียมโครงการนี้จะต้องแสดงออกถึงความหรูหรา มีเสน่ห์อันน่าค้นหา ซึ่งสำหรับเขาแล้วไม่มีสิ่งไหนในโลกที่จะมีเสน่ห์และน่าค้นหามากไปกว่าผู้หญิงที่ชื่อจันทรานี ผู้เป็นหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาตลอดมา ความหลังยังคงทำให้จันทรานีเจ็บปวด ถึงเธอจะเคยคิดไปเองว่าความเจ็บจากรักที่เลิกลาจะเดินจากเธอไปเมื่อปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน แต่ทุกครั้งที่เธอนึกถึงเรื่องราวในอดีตใจของเธอกลับยังเจ็บแปลบขึ้นมาอยู่เสมอ แม้มันจะค่อยๆดีขึ้น แต่เวลาเกือบ8ปีที่มีค่าคงไม่สามารถจางหายไปได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น จันทรานีวางการ์ดสีเมทัลลิกสวยหรูในมือลง เมื่อเห็นเป็นเบอร์ของทีมงานกองถ่ายละคร เธอจึงรีบรับสายนั้นทันที
พี่จันคะ นี่เก๋นะคะ พี่จันพอจะรู้ไหมคะว่าพี่พิงค์แกเอาแหวนที่พระเอกสลักชื่อนางเอกไว้ตรงไหน เห็นพี่เคบอกว่าพี่พลิงสั่งทำมาแล้ว แต่เก๋หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ อ้าว แล้วทำไมเก๋ไม่ถามพลิงเองล่ะ วันนี้พลิงออกกองไปด้วยไม่ใช่หรอ
จันทรานีนึกสงสัย
พี่พิงแกไม่สบายนะคะ ตอนนี้น่าจะนอนพักผ่อนอยู่ เก๋ไม่อยากรบกวนแก พี่จันไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเก๋กับพี่เคไปช่วยกันหาดูอีกที พี่ว่ามันน่าจะอยู่ในกระเป๋าผ้าแพรสีเขียวเล็กๆ อ๋อ นึกออกละ พิงน่าจะเก็บเอาไว้ในช่องใส่แว่นตาหน้ารถน่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่จัน งั้นเดี๋ยวเก๋ไปหาก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพลิงเป็นอะไรมากหรือเปล่า
จันทรานีสอบถามอาการของเพื่อนสาวด้วยความเป็นห่วง
พอดีวันนี้มีเรื่องวุ่นวายเยอะเลยค่ะ บันไดล้มมาโดนเด็กในกองบาดเจ็บไปคนนึง พี่พิงก็ข้อเท้าพลิกเพราะตกใจกระโดดหลบบันได ตอนนี้น่าจะกำลังพักผ่อนอยู่ เห็นตอนช่วงบ่ายแกไข้ขึ้นนิดหน่อย
เสียงเรียกชื่อเก๋ดังเข้ามาในโทรศัพท์ เพื่อให้เธอรีบวางสายและไปช่วยกันทำงานต่อ
เก๋ไปหาแหวนก่อนนะพี่จัน วันนี้ท่าทางจะดึกเลย ไปก่อนนะพี่ เดี๋ยวเก๋ แล้วน้องในกองเป็นไงบ้าง
จันทรานีถามไถ่ไปถึงน้องในกองด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะเก๋ประสานงานกองรีบวางสายไปก่อน ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ทารากับทารินีพูดคุยกันถึงเรื่องจันทานีมาตลอดทาง
แม่ว่าลูกน่าจะลองกลับไปขอคืนดีกับหนูจันเขาดู
ไม่มีประโยชน์หรอกครับคุณแม่ จันเขาเป็นคนใจแข็ง พูดคำไหนคำนั้น
ทาราตอบไปตามที่เขาคิด เพราะรู้จักนิสัยของจันทรานีดีกว่าใคร โดยเฉพาะนิสัยเด็ดเดี่ยว จนบางทีก็กลายเป็นดื้อดึง แม้ในใจของเขาจะยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ แต่เขาก็ไม่คิดว่าจันทรานีจะอยากกลับมาคืนดีกับเขาอีกครั้ง อย่างน้อยก็ในช่วงเวลานี้
แม่ว่าลูกใจร้อนเกินไป คบกันมาตั้ง7-8 ปี แล้วมาเลิกกันง่ายๆแบบนี้ ลูกไม่เสียดายเวลาที่คบหาดูใจกันมาบ้างเลยเหรอ
หลังจากออกความคิดเห็น ทารินีก็ตั้งหน้าตั้งตาสอนลูกชายคนเดียวอย่างใจเย็น เธอไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ลูกชายทำ เพราะการที่คนเราจะพบคู่ชีวิตที่ทัดเทียมกันทุกด้านนั้นเป็นเรื่องยาก เมื่อเจอแล้วก็ควรต้องปรับตัวเข้าหากัน สำหรับหัวอกของคนเป็นแม่ เรื่องชีวิตคู่ของลูกนั้นสำคัญกว่าเรื่องธุรกิจเป็นไหนๆ ตลอดเวลาทาราได้แต่รับฟังอย่างเงียบๆ ทารินีจึงพูดต่อไปอีกว่า
แม่ว่าลูกควรทบทวนดูอีกที ตอนนี้โครงการของลูกก็ดูท่าจะไปได้สวย ไม่ต้องมาพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกแล้ว อายุลูกก็ไม่ใช่น้อยๆ จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครมันก็คงใช้เวลา กว่าจะดูใจ กว่าจะแต่ง กว่าจะมีลูก แม่กลัวจะไม่ได้อุ้มหลาน ลูกควรลดทิฐิแล้วไปขอคืนดีกับหนูจันเขาซะ
ทาราเข้าใจในทุกคำที่คุณแม่พูดมาเป็นอย่างดีเพียงแต่ในใจของเขายังคงอยากจะเดินหน้าทำโครงการใหญ่ต่อไปอีกสักโครงการที่เขาต้องทุ่มเททั้งชีวิตให้กับงานจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความรักไม่ใช่เพราะเรื่องเงินทองไม่ใช่เพราะเขาต้องการชื่อเสียงแต่มีเพียงอย่างเดียวที่เขาต้องการก็คือการได้พิสูจน์ตัวเองกับพี่ชายต่างมารดาของเขาที่เกิดมาเป็นลูกนอกสมรสก่อนที่อดิศักดิ์ผู้เป็นพ่อของทาราจะมาแต่งงานกับทายาทตระกูลมหาเศรษฐีอย่างทารินีเขามีลูกชายชื่อปรเมศติดมาด้วยหนึ่งคนซึ่งเป็นลูกที่เกิดมาโดยไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่สมัยวัยคึกคะนอง ถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจให้เกิดมาแต่อดิศักดิ์ก็ให้การเลี้ยงดูเด็กชายปรเมศมาตามสมควรแก่ฐานะเพราะอย่างไรเสียปรเมศก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกชายของเขาเช่นกันเพียงแต่ทรัพย์สินมากมายที่อดิศักดิ์หามาได้เกิดขึ้นภายหลังจากที่เขาได้เริ่มสร้างฐานะขึ้นมาจากเงินทุนของฝ่ายทารินีทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นถือเป็นสินสมรสอดิศักดิ์จึงต้องยกให้เป็นของทาราและน้องๆส่วนพี่ชายต่างมารดาก็ได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนไปตามสมควร หากแต่ปรเมศพี่ชายต่างมารดาของทาราเป็นคนขี้อิจฉายิ่งรู้อยู่แล้วว่าทารากำลังจะสืบต่ออาณาจักรอสังหาริมทรัพย์ขนาดยักษ์จากผู้เป็นพ่อเขาก็ยิ่งอิจฉาตาร้อนปรเมศพยายามพูดดูถูกทาราอยู่เสมอว่าถ้าไม่มีสมบัติของครอบครัวแล้วนำหน้าอย่างทาราก็ไม่มีทางร่ำรวยขึ้นมาได้ต่างจากตัวของปรเมศเองที่ต้องปากกัดตีนถีบดิ้นรนด้วยตัวเองมาตลอดชีวิตแม้จะมีอดิศักดิ์ผู้เป็นพ่อคอยให้การสนับสนุนแต่หากเทียบกับสิ่งที่ทาราได้รับมันก็แทบจะเป็นเพียงแค่เศษเงินดังนั้นกว่าที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของโครงการพันล้านแบบทุกวันนี้เขาต้องใช้ความพยายามมากกว่าทาราหลายร้อยหลายพันเท่านักระยะหลังมานี้อดิศักดิ์ผู้เป็นพ่อก็เริ่มจะชื่นชมลูกนอกสมรสขึ้นมาไม่น้อยเพราะปรเมศได้พิสูจน์ตัวเองให้ผู้เป็นพ่อเห็นแล้วว่าถึงแม้จะไม่มีพ่อคอยหนุนหลังเหมือนทาราแต่เขากลับทำธุรกิจได้เหนือกว่าทาราแทบทุกด้านบางครั้งคนที่คู่ควรจะสืบสานอาณาจักรธุรกิจของอดิศักดิ์อาจจะกลายเป็นปรเมศแทนทาราก็เป็นได้ทาราจึงต้องพยายามทำทุกทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาก็มีดีพอเหมือนกันที่จะพาอาณาจักรธุรกิจของคนเป็นพ่อให้เจริญเติบโตต่อไปแต่มาวันนี้วันที่เขาพาโครงการอันยิ่งใหญ่เข้าใกล้ความสำเร็จเขากลับไม่ได้รู้สึกสบายใจหรือมีความสุขอะไรมากมายนักกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทุ่มเททำมาทั้งหมดมีเหลือเพียงความว่างเปล่าเขาจึงตั้งใจที่จะทำโครงการขึ้นมาใหม่ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมโดยคิดไปเองว่าบางทีมันอาจจะทำให้เขารู้สึกเติมเต็มกับชีวิตมากกว่านี้ก็เป็นได้
ทารา ฟังแม่อยู่หรือเปล่า
ธารินีเรียกลูกชายเสียงดังหลังจากที่เห็นลูกชายใจลอยคิดไปเรื่องอื่น
ครับ ผมจะลองดู
แต่ในใจของเขายังคงไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเขาควรจะกลับไปคืนดีกับจันทรานีดีหรือไม่ จันทรานีลืมเรื่องของตัวเองแล้วรีบเดินทางไปหาเพื่อนรักที่รีสอร์ท เมื่อเธอเดินทางมาถึงฟ้าก็เริ่มจะมืดลงแล้ว แต่ทีมงานก็ยังคงขมักเขม้นทำงานกันอย่างเต็มที่ เธอก้าวลงจากรถพร้อมขนมหอบใหญ่ เก๋ประสานงานกองรีบเข้ามาต้อนรับเพื่อนำขนมไปแจกจ่ายให้กับทีมงานต่อไป
พลิงล่ะ อยู่ไหน
สิ่งแรกที่จันทรานีเป็นห่วงคือเพื่อนรักของเธอ พริ้งยังคงนอนเอนหลังพักผ่อนอยู่ที่สปา โดยมีสาวเท่มาเซอร์เจ้าของรีสอร์ทนั่งคุยเล่นเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆ สองสาวต่างวัยพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ถึงพริ้งจะมีไข้เล็กน้อยจากอาการบาดเจ็บ และอากาศที่ร้อนจัดเมื่อช่วงบ่าย แต่ว่าการประคบเย็นก็ช่วยไว้ได้มาก แถมยังมีแคลร์มาคอยนั่งคุยเป็นเพื่อน ทำให้เธอดูผ่อนคลายขึ้นมากทีเดียวส่วนแคลร์เองก็รู้สึกหัวใจพองฟู เมื่อได้รับรู้เรื่องราวหลายอย่างเกี่ยวกับจันทรานี จากปากเพื่อนสนิทที่สุดของเธอ เธอรู้สึกดีที่รู้ว่าจันทรานีเป็นลูกคนเดียวเหมือนกับเธอ รู้สึกดีที่ได้รู้ว่าจันทรานีเคยเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อน แคลร์แอบมีความหวังว่าจันทรานีคงจะไม่นึกรังเกียจเรื่องความรักในแบบ LGBTQ และยิ่งรู้สึกมีความหวังมากขึ้น ที่ได้รับการยืนยันจากปากพริ้งว่าจันทรานียังไม่เคยคุยกับใครแบบจริงจัง ตั้งแต่เลิกคบกับทารามานานหลายเดือน จันทรานีเปิดประตูเข้ามาโดยไม่ทันสังเกตเห็นว่าคนที่กำลังนั่งหันหลังให้เธอและพูดคุยอยู่กับพริ้งเป็นใคร เธอคิดว่าพริ้งน่าจะคุยอยู่กับน้องในกองถ่าย เพราะดูพูดคุยกันอย่างสนิทสนมทีเดียว
แกเป็นไงมั่ง แล้วทำไมแกไม่ไปหาหมอ มานอนนวดแบบนี้มันจะหายไหม
จันทรานีถามเพื่อนรักด้วยความเป็นกังวล แถมยังทำน้ำเสียงตำหนิอยู่ไกลๆ
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ แกอย่าเวอร์เกิน ข้อเท้าพลิกแค่นี้ต้องถึงมือหมอเลยหรือไง
พริ้งรีบแย้งกลับมา
ก็แค่ไปตรวจดูให้แน่ใจ ข้างนอกไม่เป็นไร แต่ข้างในเราไม่รู้ แล้วนี่แกทำไมไม่โทรบอกฉัน ก็ฉันเห็นแกติดงานอยู่ แล้วฉันก็เห็นว่าน้องๆเขาทำงานกันเองได้ นั่นแหละ แต่ถึงยังไงแกก็น่าจะไปให้หมอตรวจดูสักหน่อย เดี๋ยวฉันพาแกไปเอง
จันทรานียังคงดื้อดึง
คือแค่ให้หมอ หมอนวดแผนไทยที่เก่งที่สุดประคบเย็นให้แล้วค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
แคลร์พยายามช่วยพริ้งอธิบาย แต่ด้วยความประหม่าคำพูดคำจาของเธอก็เลยดูตะกุกตะกักอย่างไรพิกล จันทรานีเพิ่งรู้ตัวว่าคนที่นั่งคุยอยู่กับพริ้งเป็นแคลร์ยายเด็กเซอร์ที่เธอรู้สึกแปลกๆด้วยคนนั้น เมื่อแคลร์หันหน้ามาสบตากันตรงๆ จันทรานีก็หลบสายตา ทำไมนะซุปเปอร์สตาร์แบบเธอจะต้องคอยหลบสายตายายเด็กเซอร์คนนี้ด้วยถึงเธอจะทำเป็นหลบสายตา แต่จันทรานีก็สังเกตเห็นอยู่ดีว่า วันนี้แคลร์แต่งตัวดูดีมากกว่าครั้งแรกที่เจอกัน เธอดูน่ารักขึ้นกว่าเดิมมาก แต่จันทรานีก็ยังแกล้งทำเมิน
แต่ถึงยังไงพี่ว่าให้หมอแผนปัจจุบันตรวจดูอีกครั้งก็น่าจะดีกว่า
จันทรานียังคงดื้อดึงตามแบบที่เธอเป็นเสมอ ลองเธอได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะทำอะไร เธอก็ต้องทำให้ได้ แม้ว่าบางทีมันอาจจะดูเป็นการเอาชนะมากกว่าความมุ่งมั่นก็ตาม
ไม่ต้องหรอกนะแกก็เยอะเกิน ดูสิ ฉันเหมือนคนป่วยที่ไหนกัน
พลิงแทรกขึ้นมา
แต่
จันทรานีพยายามจะหาเหตุผลมาหักล้าง แต่เธอก็ถูกขัดจังหวะขึ้น โดยคนที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆนั่นเอง
พี่พลิงคะ แคลร์ว่าที่คุณจันพูดมาก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะคะ ลองไปตรวจดูก็ไม่เห็นเป็นไร แต่ว่าที่นี่อยู่ไกลกับโรงพยาบาลมากเหมือนกัน แต่ก็พอมีคลินิกอยู่ใกล้ๆ แคลร์สนิทกับพี่หมอด้วย เดี๋ยวอีกไม่เกินชั่วโมงพี่หมอก็จะปิดคลินิกแล้ว แค่จะขอให้พี่หมอเขามาตรวจพี่พิงที่นี่ก็แล้วกันนะคะ จะดีเหรอคะน้องแคลร์
พริ้งเริ่มโอนอ่อนตาม
แต่ถ้าน้องแคลร์ไม่ลำบาก พี่พลิงก็ว่าดีเหมือนกันนะคะ งั้นแคลร์ขอตัวไปโทรตามพี่หมอก่อนแล้วกันนะคะ
พูดจบ แคลร์ก็ขอตัวออกไปโทรศัพท์ข้างนอกห้อง เธอเดินผ่านหน้าจันทรานีไปที่ประตู โดยที่ไม่สนใจจันทรานีเลยสักนิด เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เธอตั้งใจไว้อยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้เธอก็ยิ่งค่อนข้างมั่นใจว่าจันทรานีคงรู้สึกไม่ถูกชะตากับเธอสักเท่าไหร่นักแคลร์จำเป็นต้องเก็บอาการฝืนความรู้สึกที่เธอมีต่อจันทรานีเอาไว้ ด้วยการแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แล้วปล่อยให้จันทรานีทำหน้างง อ้าปากหวอ ที่เห็นเพื่อนซี้ของตัวเองไปเชื่อคำพูดของคนที่เพิ่งรู้จักกันมากกว่าตัวเธอเสียอีก ส่วนจันทรานีเองเมื่อเห็นแคลร์ทำเป็นไม่สนใจ เธอก็เกิดความสงสัยขึ้นมา ทำไมมันช่างต่างกันมากนัก ระหว่างสายตาที่แคลร์มองเธอครั้งแรก กับการเจอหน้ากันอีกครั้งในวันนี้จันทรานีเกิดความรู้สึกสับสนกับการแสดงออกของแคลร์
หืม คราวนี้ทำมาเป็นเก๊กใส่ฉันยายเด็กเซอร์เอ้ย
เธอคิดและเข้าใจไปเองว่าแคลร์กำลังเก๊กวางมาดใส่ ทั้งที่จริงแล้วแคลร์กำลังพยายามฝืนตัวเองไม่ให้จ้องมองเธออยู่ต่างหาก
พลิง เมื่อกี้นี้ฉันกับยายเด็กเซอร์นั่นพูดต่างกันตรงไหนเหรอ แกถึงไม่เชื่อฉัน
จันทรานีหันไปต่อว่าเพื่อนสนิทที่ทำเป็นไม่ฟังคำแนะนำจากเธอเลยสักนิด แต่กลับเชื่อฟังยายเด็กเซอร์คนนั้นทันที
ฉันก็เชื่อแกด้วยนั่นแหละ เยอะๆ
พลิงส่ายหน้าให้กับความเยอะของเพื่อนสาว ต่อว่าเพื่อนตัวเองเสร็จแล้ว จันทรานีก็เข้าไปสอบถามอาการของพริ้งด้วยความเป็นห่วง พริ้งเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง รวมถึงเรื่องที่แคลร์เทียวแวะเข้ามาคอยดูแลเธอเป็นอย่างดี เล่าไปสายตาของพริ้งก็เคลิ้มไป ทำให้จันทรานีอดคิดไม่ได้ว่า แคลร์อาจจะเป็นพวกเจ้าชู้หยอดไปทั่ว แบบว่าแคลร์รักทุกคนอะไรทำนองนั้น
เรียบร้อยค่ะพี่พลิง เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงเดียวพี่หมอจะแวะมาดูอาการให้นะคะ
แคลร์พูดหลังจากเปิดประตูกลับเข้ามา
ขอบใจมากนะจ๊ะน้องแคลร์
พริ้งส่งสายตาซาบซึ้งใจไปให้ เธอรู้สึกประทับใจที่ได้รับการดูแลจากเจ้าของสถานที่ดีเกินคาด
พี่พริ้งก็พักผ่อนตามสบายเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ มีอะไรก็โทรเข้ามือถือแคลร์ได้เลย
แคลร์พูดกับพริ้งแล้วก็กำลังจะหันมาพูดกับจันทรานีว่าให้พักผ่อนได้ตามสบายและอันที่จริงเธอไม่ได้ออกไปโทรศัพท์อย่างเดียวแต่เธอได้ออกไปสั่งชาสมุนไพรร้อนๆมาให้พริ้งและจันทรานีด้วยแต่ก็ต้องถูกขัดจังหวะเสียก่อน
แคลร์ แคลร์คะ
เสียงนีน่าร้องเรียกเบาๆนีน่าในชุดพร้อมนอนลายการ์ตูนสีหวานกำลังมองหาแคลร์แล้วก็คิดได้ว่าแคลร์น่าจะอยู่ในห้องสปากับพริ้งเธอจึงรีบเดินตรงไปที่ห้องสปาเมื่อนีน่าเดินเข้ามาเห็นจันทรานีเธอก็ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมากพูดเสียงดังออกมาทันทีว่า
พี่จัน พี่จันจริงๆด้วย พี่สวยมากเลยค่ะ สวยมากกว่าในทีวีซะอีก
จันทรานีอดที่จะยิ้มรับให้กับคำชมของนีน่าไม่ได้
น้าเรียกเราทำไม
แคลร์ถามขึ้นมาอย่างขัดจังหวะ นีน่าไม่ตอบแต่กลับเดินมากระซิบกระซาบที่ข้างหูของแคลร์เพื่อให้พอที่จะได้ยินกันแค่สองคนโดยกริยาอาการของคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันมาตั้งแต่วัยเด็ก
อ๋อ จะเอาผ้าอนามัย
แคลร์หลุดปากพูดออกมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่านีน่าคงไม่อยากให้ใครรู้เลยมากระซิบที่ข้างหูให้เธอฟัง
ได้ได้
พูดกับนีน่าเพื่อนตัวเล็กน่ารักของเธอแล้วแคลร์ก็หันหน้าไปพูดกับผู้จัดละครที่กำลังนอนเล่นพักผ่อนอยู่บนที่นั่งสำหรับนวดฝ่าเท้า
ถ้าอย่างนั้นแคลร์ขอตัวแล้วกันนะคะพี่พลิง ตามสบายเลยนะคะ มีแม่บ้านอยู่แถวนี้ตลอด เรียกหาได้เลยค่ะ
แคลร์พูดกับพลิงแล้วก็คิดว่าน่าจะบอกลาจันทรานีสักหน่อยเพราะตั้งแต่จันทรานีเดินเข้ามาเธอทั้งสองคนก็ยังไม่ได้กล่าวทักทายอะไรกันเลย
แล้วจะพูดว่าอะไรดีล่ะ เอาที่มันไม่มากไป ไม่น้อยไป
แคลร์คิดกังวลมากเธอระมัดระวังไปซะทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของจันทรานีจนแทบจะไม่เหลือความเป็นตัวเองอยู่แล้ว
คุณจันคะ แคลร์ฝากพี่พิงค์ด้วยนะคะ
แคลร์หลุดปากออกไป
ตามสบายเลยนะคะพี่จัน พี่พลิง เดี๋ยววันหลังน่าจะมาขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ Good night นะคะ
นีน่ากล่าวลาดาราดังทั้งสองแล้วก็รีบดึงแขนแคลร์ออกมาพอออกมาพ้นจากห้องสปาแคลร์ก็รีบซักถาม
แล้วทำไมหน้าไม่โทรมาล่ะ โห แคลร์ดูโทรศัพท์บ้างปะเนี่ย หน้าโทรหาตั้งหลายสายแล้ว
นีน่าต่อว่าแคลร์เสียงดัง
เร็วๆเหอะ มันจะเลอะอยู่แล้ว
นีน่ารีบเร่งพร้อมกับถามแคลร์ไปว่า
เม่นไม่มาแล้วหรอ ใช่ ในที่สุดมันก็ชิ่ง ตามระเบียบเลย นิสัยหายหัวแบบนี้แก้ไม่หายสักที
แคลร์ส่ายหัวบ่นพึมพำเดินอย่างรวดเร็วตามหลังนีน่าไปในใจก็คิดไปว่า
เราพูดอะไรของเราออกไปวะ คุณจันกับพี่พิงค์เขาเป็นเพื่อนรักกัน เราสิเป็นใคร ดันไปฝากให้เขาดูแลกัน เสลอจริงๆ แก
พริ้งลากเสียงยาวเรียกเพื่อนสนิท
ดูสิ เขายืมผ้าอนามัยกันใช้จริงๆด้วย น่ารักดีนะแก
จันทรานียิ้มมุมปากส่งกลับไปให้แต่ภายในใจของเธอกลับคิดว่ายายเด็กแคลร์นี่เจ้าชู้ไม่เบามีแฟนอยู่แล้วยังจะมาทำเป็นเอาอกเอาใจพริ้งแล้วยังจะมาทำตาเจ้าชู้ใส่เธออีกใช้ไม่ได้เลยจริงๆ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ แม่บ้านวัยใกล้เกษียณนำชาสมุนไพรร้อนๆมาเสิร์ฟให้กับดาราดังทั้งสองคนตามคำสั่ง
ชามะตูมค่ะ กำลังร้อนๆอยู่เลย ทานแล้วหลับสบายดีนะคะ
แม่บ้านวัยใกล้เกษียณยิ้มให้ดาราสาวผู้มาใหม่ พร้อมกล่าวคำแนะนำ จันทรานีส่งยิ้มให้เพื่อเป็นการขอบคุณ พร้อมกับยกแก้วชาขึ้นมาใกล้ปลายคาง เธอสูดกลิ่นหอมอ่อนๆของชามะตูม ซึ่งเป็นชารสโปรดที่สุดของเธอเข้าไปอย่างชื่นใจ ขอบคุณมากค่ะ คุณป้าน่ารักจังเลยนะคะ จันทรานีกล่าว
คุณจันชอบชามะตูมเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณป้ารู้ได้ยังไงคะ
ตอนแรกป้าก็คิดว่าจะชงชามะลิมาให้นะคะ แต่คุณแคร์เธอบอกให้เปลี่ยนเป็นชามะตูมแทน ดีนะคะที่คุณจันชอบชามะตูม
พริ้งและจันทรานีดื่มชามะตูมด้วยความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย จันทรานีอดคิดไม่ได้ว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญที่แคลร์รู้ว่าเธอชอบชาอะไร หรือถ้าเป็นเรื่องบังเอิญมันก็บังเอิญได้ดีมากเหลือเกินจริงๆ ท่ามกลางบรรยากาศสปาแบบไทยๆที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมจางๆจากสมุนไพรธรรมชาติและรสชาติละมุนลิ้นของชามะตูมนั้นช่วยทำให้เธอผ่อนคลายได้มากเหลือเกิน ขอบใจนะยายเด็กเซอร์